กราบทักทายสบายดี
อ่าสบายดี
สบายดีเนาะน้องสาย
ครับผม มื้อนี้ก็
มื้อนี้
เป็นมื้อที่ ครูออ่าฝากบ่าวน้อยซื้อไมค์เนาะซื้อไมค์ตัวนี้อ่ะ เอฟ ซี เพิ่น support เนาะเพิ่นก็เลย
แม่นดีใจสุดๆเลย
เพิ่นก็เลยแบบ ถามบ่าวน้อยเนาะอยากอยากได้ไมค์อยากได้ไมค์ดีๆอยากได้ไมค์แบบ อยากให้เสียงมันมีคุณภาพคือคนอื่นเนาะ เพิ่นก็เลยแบบฝากบ่าวน้อยนี่ซื้อให้บ่าวน้อยก็เลยไปซื้อไมค์มาให้เพิ่นนี่แกะกล่องเลย เนาะในราคา ห้าพัน บาท
แม่นในราคาเขียนติด
นี่เลย ห้าพัน ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบบาท
สิบบาท
เนาะ ถือว่าเป็นผู้ใหญ่ใจดีที่เพิ่นฝากซื้อเนาะ
นี่ทุกคน คือแบบ คลิปนี้เอื้อยจะบ่เว้าหลายเพราะแบบถ้าเอื้อยเว้าแล้วแบบมัน
อืม
ซาบซึ้งแล้วแบบมัน มัน
น้ำตาสิตกเนาะ
แม่นแบบถ้าถ้าถ้าเว้าแล้วแบบน้ำน้ำตาแบบไหลแล้วเอื้อยจะเว้าแบบ
จ้าจ้า บ่ออก
แม่นเว้าบ่ออกแล้วก็แบบมันจะกระทบฮอด ใจ
จิตใจ
บ่แม่นบ่แม่นจิตใจแหละแบบใจเอื้อยเป็นโรคแบบถ้าว่าเฮ็ด
ซึมเศร้าเนาะ
สิ่งสิ่งใดที่แบบเฮ็ดให้ใจแล้วมันมันสั่นอะนะ
อืม
ขอบใจเด้อ
โอ้อันนี้
ที่น้องซื้อให้เมื่อกี้
อันนี้บ่แม่น
อันนี้อันนี้เป็นเงินที่อ่า
บ่น้อยออกให้ก่อน
แม่นบ่าวน้อยออกให้ก่อนเนาะ
จ้าจ้าบ่น้อยออกให้ก่อนอันนี้คือ
แล้ว
ก็ก็คือแบบว่าตอนแรกนะนัดมาถ่ายคลิปอยู่นี่เนาะแต่ว่าทางมองที่ซื้อไม้น่ะทางมาพอดีบ่น้อยก็เลยว่าเออยันยันเสียเวลา ว่าถ้าหากว่ามาหับคู่ไปซื้อมันก็จะย้อนไปย้อนมานะก็เลยว่าอ่ะบ่น้อยซื้อให้ก่อนก็ได้เนาะ
แม่น
ก็เลยซื้อมาฝากคู่ นี่แหละพี่น้องเนาะคือ ครูอ้อที่แบบ ต้องบอกไว้นี่นะครูนี่
เคยอ่ารับ
หาหน่อไม้เก็บผัก
ครั้งทำอิฐ
ส่งตัวเองเฮียนอะ หาปูหาปลาเพื่อไปขายส่งตัวเองเฮียน โดยตลอดนะพี่น้องเนาะ และปัจจุบันนี่ชีวิตครูก็ยังบ่ทันได้ดีขึ้นนะทุกคนยังยังได้รับเงินเดือน อ่า สามพัน บาท ก็ยังบ่มีบ่มีเงินที่จะสร้างบ้านคือคนอื่นบ่มีเงินที่จะซื้อรถคือคนอื่น ก็ยังใน อ่าตั้งแต่ครูเฮียนเฮือนครูเป็นแบบใดก็ยังเป็นแบบนั้นปัจจุบันนี้เฮือนครูก็ยัง หลังคารั่วอยู่คือเก่า เนาะแต่ว่ามื้อนี้ มื้อที่ เอฟ ซี support มื้อที่ เอฟ ซี เห็นความตั้งใจ เนาะ ซื้อไมค์ให้ในราคา ห้าพัน บาทนี่ก็ถือว่า ครั้งแรกในชีวิตที่ครูได้รับเงินหลวงหลายจาก เอฟ ซี เนาะจาก เอฟ ซี เลยนี่ ก็ถือว่าขอบคุณ เอฟ ซี เพิ่นเนาะ
ขอขอบพระคุณ
ครูครูอ้อมีหยังอยากขอบคุณเพิ่นบ่
เอื้อยเอื้อยสิขอบคุณเนาะต้องขอบคุณเนาะขอบคุณขอบใจภาษาลาวเอิ้นว่าขอบใจเนาะ
ครับผม
อ่าบางคนจะบ่เข้าใจว่าขอบใจนี่เราบ่ควรเว้านำผู้ใหญ่แต่ว่าภาษาลาวนี่คือแบบสุดแล้วขอบใจเนาะ
แม่นแม่นแม่น ขอบใจขอบใจนี่สุดแล้วเนาะ
อ่าขอบคุณหลายๆเนาะที่ support ที่ อ่าให้ครูโอ คือไปถ่ายคลิปแต่ละเทื่อหั้นนะคือเรารู้หั้นแหละ
ครับ
คือเทื่อแล้วไปถ่ายคลิปนำพี่โบ้ แล้วก็พาน้องนางไปเที่ยว
ครับผม ครับ
ไปถ่ายคลิป เว้าจนสิบกว่านาทีได้หนึ่งคลิป
ครับ เพราะว่าไมค์
เต็ม แล้วมาเช็กเสียง เอ้าบ่มีเสียงแม่น
ไมค์ไมค์บ่ดีเนาะ
แล้วก็บางคลิปมีเสียงอยู่แต่ว่าเสียงบ่แจ้ง
อืม
แล้วก็ มีอ่าอ้ายๆเอื้อยๆเพิ่นมาคอมเมนต์ว่าเสียงบ่ดี
ครับ
แล้วก็พี่โบ้แล้วก็น้องก็เห็นเนาะ แล้วก็แนะนำ
ครับผม
แล้วก็
แนะนำ
ครูอ้อก็ตัดสินใจบ่ได้ว่าเออจะเอาเงินอยู่ไส พอดีมีอ่าผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นก็เลยอ่าโอนเงินมาให้ครูอ้อแต่เพิ่นก็บ่รู้ว่าครูอ้อจะเอามาซื้อไมค์หรือครูอ้อก็เลยว่า
อืม อืม
อ่าเพิ่นเพิ่นเห็นครูอ้อกินยาเนาะ
อ๋อ
อ่าแล้วก็มาอยู่ไทยอยากอยากช่วยอยาก support
ครับ
แล้วครูอ้อก็เลยบอกนำอ่าผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นว่า
บอก
ขอเอาเงินจำนวนนี้ไปซื้อไมค์
คือ อืม คือคือง่ายๆคือง่ายๆเว้าง่ายๆซะคือแบบเขานั่น support ให้ครูนั่นซื้อยาเนาะ
แม่นซื้อยาแล้วก็การเดินทาง
แต่ว่า ซื้อยาซื้อข้าวซื้อน้ำกินในระหว่างที่ว่าใช้ชีวิตอยู่ในไทย
แม่น
แต่ครูก็เลยแบบขอเพิ่นว่าเอามาซื้อไมค์ได้บ่เพราะว่ายาน่ะก็ว่าง่ายพอมีกินแล้วเนาะ
แม่น มียังมีอยู่
ยังมีอยู่ก็เลยแบบขอมาซื้อไมค์ขอมาเอามาต่อมาต่อยอดได้บ่
แม่น
เพราะว่าตอนนี้ครูก็ยังใช้ชีวิตอยู่ในไทยหลายมื้ออยู่เนาะคำถามนี่มันมันต้องเกิดขึ้นอยู่แล้วเนาะครูเพราะว่าคนก็สิสงสัยเด้บัดนี้ครูมีเงินเดือนอ่าในการสอนนักเรียน สามพัน บาท แล้วครูก็ต้องรักษาตัวเอง แล้วครูเอาเงินมาแต่ไสมามาเที่ยวประเทศไทยครูเอาเงินมาแต่ไสมาเช่าห้องอยู่เมืองไทย อันนี้มันเกิดคำถามขึ้นกับครูแน่นอน
แม่น
อ่าครูสิตอบเพิ่นจั่งใด
เรื่องที่ว่าเงินปีนี้พ่อแม่ก็ยังบ่เข้าใจว่าครูอ้อมาอยู่ไทย แม้แต่พ่อแม่ยังบ่เข้าใจว่ามาอยู่ไทยมาเฮ็ดเวียก
อืมๆๆ อืม
บอกเนาะทุกคนว่าครูอ้อมาอยู่ไทยบ่ได้มาเฮ็ดเวียกครูอ้อมาพักผ่อนเพราะว่า
อือๆๆ
เฮ็ดเวียกมาหลายแล้วร่างกายคือแบบเหนื่อยล้า
อืม
ทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจ
เจ้า
แล้วก็เลยได้ไปปรึกษาเขาเอิ้นว่าหมอจิตแพทย์
ๆครับ
เขาก็เลยแนะนำแล้วก็ให้ยากินทุกเดือนทุกเดือนให้ครบหนึ่งปี
อืมๆ ครับผม
ให้เบิ่งอาการแล้วก็เขานัดอีกช่วงเดือนอ่า August ภาษาไทยจะเอิ้นว่าเดือนหยังวะ
อ่า
กรกฎาแล้วก็สิงหา
อ๋อครับ
แล้วครูอ้อก็เลยขอเพิ่นว่าอ่าขอเป็นเดือน September บ่อ่าเดือนสิงหาเดือนกันยา
อืม อือๆๆๆ
ช่วงปิดอ่าเปิดเทอม
อืม
เนาะช่วงเปิดเทอมแล้วก็ บัดนี้ ครูออ จึงจะไปต่อยาแล้วหมอเพิ่นก็นัดให้ครูออไป อัลตราซาวด์หัวใจ
อืมอืมอืม
แล้วไปเอ่อกวดเลือด
อืมอืม
ไปกวดเลือดแล้วก็ไปอัลตราซาวด์หัวใจพร้อม แล้วก็ หลายอย่างไปเช็คเบิ่งอาการแล้วก็ไปต่อยาพร้อม
ครับ
อู้ยาเอามาเต็มถุงหั่น
อ๋อ
เอามาเอามาเพราะว่า ถ้าฮอด สิบแปดนาฬิกาเนาะฝั่งไทย
อืมอืม
ทางฝั่งลาวเราก็จะหกโมงเย็น
หกโมงเนาะ
ได้กินเทื่อนึงแล้วก็แปดโมงได้กินอีกเทื่อนึงแล้วก็จะมียาอ่า เขาว่า ยาบำรุงโลหิตบำรุงหัวใจอะนะ
อืม แล้ววันเนี้ยครูอะ ต้องเกิดคำถามกับครูแน่นอนว่าได้เงินมาแต่ไสในการซื้อยาในการเที่ยวไทย
แม่น
ครูได้เงินมาแต่ไสมันต้องมีคนถามอยู่แล้วเนาะ
แม่น
อ่ะ
คือ เงินที่ ครูออได้เนาะ ว่าแล้วแบบยังซาบซึ้งยังประทับใจแบบยัง คือแบบ ถ้าว่าจะตอบแทนจะขอบคุณนี่ร้อยครั้งพันครั้งก็บ่บ่หมด
อืม
เนาะ ครูออ รู้สึกว่า ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นมีพระคุณนำครูออหลายเนาะ
อืม
คือมีอ่า เอฟ ซี เนาะเพิ่นบอกให้ครูออว่า ผู้ใหญ่ใจดีเนาะอยู่ฝั่ง คนไทยแต่ว่าไปอยู่ออสเตรเลีย
โอ้
เพิ่นเอาให้ มื้อนั้น พันหนึ่ง
อืม
แล้วก็มีอ่า มีอีกคนนึงเนาะเพิ่นพา สามีเพิ่นมา เอาเงินมาให้ครูโอกับ อ่าพี่โบ
อืม
แต่ว่าเอามาให้นำครูโอเนาะพันหนึ่งให้
อืม
อ่าครูโอกับพี่โบกับพี่ตูไปกินข้าว
อืม
แล้วก็พากันไปกินข้าว แล้วก็ใส่ค่ารถเนาะพี่โบกับอ่าพี่ตูก็เลย บ่ไปกินข้าวมื้อนั้นหั้นนะ
อืม
มันก็ซื้อน้ำซื้อนั่นแล้วครูโอก็ใส่แต่ค่ารถ เนาะสามคน
อืม
มันก็บ่หลายนะค่าใช้จ่ายแล้วที่เหลือพี่โบกับพี่ตูก็เอาให้
อืม อืม
ครูออสินะแล้วครูออก็มีเงินจุดนั้น
อืม
แล้วก็เงิน YouTube ครูออก็บ่หลาย
อืม
โอ้หลายเดือนสี่ห้าเดือนแล้วมันจึงได้เทื่อนึงได้เทื่อนึงก็ประมาณ
ได้เธอเธอหนึ่งเท่าไหร่
อ่าร้อย ห้าเดือนที่แล้วหันได้ร้อยสาม
อืม
ร้อยสามเอาเว้าได้บ่
ร้อยสามเอสสามเหรียญ กับประมาณ สามพัน กว่าบาท สามพันสอง สามพันสามนะ
แม่นแล้วถ้าว่าถ้าว่าครูออมาอยู่ไทยนี่แบบเช่าห้องเป็นรายเดือน
อื
มันก็บ่แพง
อืมอืม
หั้นนะแล้วเฮาก็อยู่เขตอ่าบ่บ่ได้อยู่ในเมืองมันก็บ่แพงเนาะ แล้วก็เช่ารายเดือน แล้วที่ เงินที่ใช้จ่ายนะ
อืมอืม
ก็ได้จากอ่าจุดนั้น
อืม
แล้วถามว่าเงินเดือนเงินเดือนนี้บ่มีแล้ว คือให้น้องชายเลย
โอ้
เงินเดือนนี้ให้น้องชายบางเทื่อก็ยังบ่พอ
เงินเดือนที่ว่าสอนนักเรียนนี่เนาะ
แม่น
ให้น้องชายเบิดเนาะ
แม่นให้น้องชายแล้วก็ให้พ่อให้แม่
เออ
แล้วก็เงินก็กินอ่าแบบกินประหยัดว่าซั่นซะ
อืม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 
บางมื้อเอื้อยอยู่ห้องเอื้อยบ่ได้ลงไปถ้าว่าไปถ่ายคลิปเนาะเป็นมื้อสองมื้อมันก็ได้คลิปหลายเลยเดี๋ยวเอื้อยก็มาลง
อืม
แล้วเอื้อยก็บ่ได้อยู่อ่าเอื้อยก็บ่ได้ไปเอื้อยก็อยู่แต่ในห้อง
อืม
มื้อหนึงบางเทื่อก็กินคาบหนึงซื้อมาม่าก็ได้แล้วได้ห่อซองห่อใช่นะมันก็ประหยัดไปแล้วก็ซื้ออ่า ป่าผักอิหยังก็บ่บ่ได้แพงหลายหั้นนะอยู่ประเทศไทยเพิ่นก็มีของกินเนาะแบบให้เราเลือกหลายแต่ว่าบ่แพงและราคาที่ว่าเราก็เลือกกินราคาที่บ่แพง
อืม
เฮ็ดแนวใดที่เราจะไปอยู่ได้ประหยัดได้เรา
ว่าง่ายๆซะคือแบบการที่ครูแบบใช้ชีวิตอยู่ประเทศไทยนี่ บางคนอาจจะมองว่าท่องเที่ยว แต่ว่าครูน่ะกินโคตรประหยัด
แม่น
กินซื้อผักซื้อหน่อไม้บางครั้งก็ซื้อมาม่า
ส่วนหลายมันกินมาม่า
ครูกินข้าวมื้อละมื้อละครั้ง
ถ้าสูงสุดบางเทื่อก็
สอง
มื้อสอง
อ๋อ
ตอนตอนสวยกับอ่าตอนแลง
อืมอันนั้นถามแน่ว่าครูนี่ใส่เงินอยู่ประเทศไทยนี่ใส่มื้อละจักบาท ปัจจุบันนี่นะ
ถ้าว่าอยู่ในห้องเนาะอ่าค่ามาม่าซองหนึงกะ
อืม
ถ้าว่าเป็นเป็นมาม่าคับคับหนึ่งกะสิบหกบาท
อืมถามว่าบ่ไปไสเนาะ
แม่นมันก็บ่หมดหลายเด้เนาะ
อืม
นั่นแหละ แล้วก็บางมื้อถ้าว่าไปจังซี่นะบางเทื่อก็เสียแต่ค่ารถ
อืม
ค่ารถแล้วก็ค่าน้ำค่าน้ำก็สิบบาท
อืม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 
หั่นเด้
น้ำนี่น้ำนี่มีน้ำหนึ่งบาทก็มีเด้ถ้ากอกกินอ่ะ
น้องเอ้ยนะมาตกใจเทื่อนึงไปอ่าขึ้นรถไฟ
อืม
เงินค่ารถสองบาท
อืม
อันนี้นี่แหละคือจุดที่ว่าครูออมาอยู่ประเทศไทยได้
อืม
บ่แม่นว่าครูออมาเที่ยวประเทศไทยแล้วครูออจะมีเงินจะรวยจะมีเงินหลายแล้วมาเที่ยว
ก็คือแบบประหยัดอยู่ประหยัดกินเนาะ
แม่นเฮาต้องประหยัดอยู่ประหยัดกิน
อืมอืมอืม
บ่อนใดที่เฮาแบบย่างได้เฮาก็ย่าง
อืม
บ่อนใดที่ว่านั่งรถบ่อนใดมันย่างบ่ได้นั่งรถไปจึงนั่ง
อืมอืม
แล้วก็การใส่อ่าการเดินทางในไทยก็สะดวกสบาย
เจ้าเจ้า
คือแบบ เอ่อเขาเอิ้นว่าจังได
อ่า
ค่ารถบ่แพง
บ่แพงเนาะรถเมล์รถเมล์มีสองแถวก็มี
แม่นซ่องแถวนี่ว่าไปบักไกลๆมีแต่สองบาท
เออ
สิบบาทก็มีแปดบาทก็มี
อืมอืมอืม ก็เลยอยู่ได้
แม่นอันนี้แหละ
เนาะ คือหลาย ๆ คนอาจจะจะมองจะมองมุมแบบว่า ครูต้องมีคนเลี้ยง ครูต้องมีคนให้เงิน ถึงแบบมีเวลาไปเที่ยวเนาะบางคนอาจจะมองมุมแบบนี้จริง ๆ แล้วอะครูประหยัดอยู่ประหยัดกิน
แม่นประหยัดอยู่ประหยัดกิน
แบบเคย เคยกินอยู่บ้านแบบใดก็กินแบบนั้นเนาะ
แม่น
กินผักกินหน่อไม้ไป
แม่น
อ๋อ
แฮงขนาดอยู่บ้านเฮาไปเก็บผักเก็บถ้าว่าอยู่นี่
อืม
บ่อนใดที่ว่าเฮากินคือว่าแหละบ่ได้ออกจากห้อง
อืมอืม
ก็ซื้อมาม่ามาไว้เฮาก็กินได้สินะ
อืม
บางเทื่อซื้อข้าวครูก็กินบ่หลายเนาะแบบซื้อข้าวถ้าว่าข้าวกองหนึงก็กินสองเทื่อได้
อืม
สินะคือกินข้าวจะกินกินหลายกับ
อืม
กินน้อยก็อิ่มอะนะประมาณนั้น
อืม
นี่คือหลายคนอยากหูแน่นอน แล้วก็หลายคนถามแล้วก็หลายคนเว้าเสียดเว้าสีครูโอว่าเออได้เงินรวยเนาะไปเที่ยวตลอดสินะ
อืม
คือมื้อนี้ครูโอน้ำตาจิไหลย้อนว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญเนาะ support ถึงสิบ่หลายสำหรับบางคนแต่มันหลายสำหรับครูโอเนาะแล้วก็นี่คือครั้งแรกเนาะที่ว่าได้
อืม อืม
อ่าเนาะ
ที่ได้จาก เอฟ ซี จากผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
แม่น
คือ
ถ้าบ่มีไมค์แล้วครูโอก็จะบ่สามารถที่จะเอาไปถ่าย
เอา
เสียง
เอาง่ายๆซะคือตอนนี้อ่ะครูออเริ่มวางแผนชีวิตแล้วว่าจะจริงจังกับการเฮ็ดคลิปเนาะเพราะว่าเงินเดือนที่ครูได้ตอนนี้ก็ก็ต้องก็ต้องยอมรับว่าครูนี่แทบจะบ่ได้ใช้แล้วเพอส่งส่งน้องเฮียน
แม่น
ส่งน้องเฮียนเนาะแล้วครูคือแบบบ่ส่งน้องมามาไทย
ตอนแรกก็น้องว่าอยากเฮียนก็เลยให้น้องเฮียน เพราะว่าคิดตอนตอนนั้นเอื้อยอยากเฮียนเอื้อยบ่มีโอกาสแล้วเข้าใจความรู้สึกนั้นก็เลยว่าเออตัดสินใจส่งน้องเฮียน แต่ละคนก็ แต่ละคนได้เฮียนหมด
อื
ยังเหลือแต่น้องน้องสาวผู้หนึงแต่เราบ่บ่อยากเฮียน
อืม
ซื่อๆเราออกออกแล้วก็แต่งงานแล้วก็มีหลานสาวเดี๋ยวนี้ลิงลิงแล้วก็แฟนเพิ่นก็เสีย
อืม อ่า
พ่อของลิงลิงหันเสีย
อืม
แล้วเพิ่นก็เป็น single mom ทุกมื้อ
อืมอืม
นั่นแหละ
ก็เลยว่า
ก็ช่วยน้องเลี้ยงหลานอีก
อ่าอ่าคือตอนนี้ก็ยังส่งน้องเฮียนอยู่คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะทั้งทั้งที่ตัวเองนี่จบมากกลางเงินเดือนก็
แม่น
ก็บ่แม่นว่าสิว่าดอกเนาะพี่น้องเนาะคันว่ามามาเปรียบใส่เงินเดือนที่เฮามีอ่ะมันก็หลายกว่าแทนที่จะส่งเสริมให้น้องแบบมาหาเงินที่มันได้หลายกว่าบ่ดีกว่าบ่หรือว่าจะได
หันแหละเอื้อยก็ยังคิดเดี๋ยวนี้ตัดสินใจ
ตัดสินใจบ่เด็ดขาด
แม่นตัดสินใจบ่เด็ดขาดเทื่อแต่ก็บ่แน่
อืมอืม
บ่แน่ได้ทุกคนเนาะเอ่อเพราะว่า ช่วงเฮียนนี่ก็คิดว่าจิมาจิลองมาเฮ็ดเวียกแต่ด้วยร่างกายเฮาตอนเอื้อยอยู่ลาวเนาะตอนครูอออยู่ลาวครูออแบบเฮ็ดเวียกบ่ฮู้จักอิดจักเมื่อยอะนะ
อืมอืม
แล้วก็อายุหลายเนาะ
อืม
คนเฮามันก็บ่คือเก่า
อืม
เฮ็ดไปเฮ็ดมา ตอนนี้ ເລີຍສະສົມ
จ้า
ສະສົມແລ້ວກໍໄດ້ກິນຢາແລ້ວຮ່າງກາຍກໍຢາກພັກຜ່ອນຊີ້ນະ
จ้าจ้า
ຖ້າຈະໄປເຮັດວຽກນຳເຂົາເຈົ້າເປັນມື້ຫຼືວ່າລາຍເດືອນ
อืม
ຄູອໍກໍຄິดว่า มันจะบ่สมกับเงินที่เขาจ้างครูออครูออก็เลยตัดสินใจว่ารักษาตัวก่อนให้มีแรงก่อนปีนี้ถ้าปีหน้าถ้าเขายังรับได้
วาง อื
ก็
ม
ค่อยคิดแล้วก็ตัดสินใจใหม่เพราะว่าเงินเดือนก็รู้แล้วว่าติดยอมรับว่าติดลบทุกเดือนถ้าบ่ซอกทางนอกบ่ซอก
อืม อืม อืม
อ่าอาหารการกินบ่ปลูกผักหักนอกกินนี่คือ
บ่รอด
แม่นบ่รอดเลย
ปัจจุบันนี้ก็ครูก็บ่ได้กินเงินเดือนตัวเองเพราะเงินเดือนนี่ต้องส่งน้องเรียนปัจจุบันนี้ก็ปลูกผักหังนอกกินเนาะ
แม่น แม่น เมื่อก่อน
ก็ประมาณนี้เนาะ
แม่นเก็บเงินเก็บเงินไว้ แล้วก็เดี๋ยวนี้เอาเงินโตเก็บไว้จักเล็กจักน้อยตอนน้องชายยังบ่ไปเรียน
อืม
วิทยาลัย
อืม
ก็พอมีเก็บน้อยหนึ่งแต่นี่เงินตัวนั้นหมดแล้วถ้าเงินหมด
จ้ะๆ
แล้วจะอยู่แนวใดกินแนวใด
อืม
นี่เริ่มคิดแล้วว่าถ้าว่าเมืองไทยถ้าว่าสุขภาพตัวเอง
อืมๆ
แข็งแรงเมืองไทยเพิ่นยังต้องการต้องอ่าอยากให้มาเฮ็ดเวียก
ก็สิได้มาเนาะ
แม่นก็ได้อ่าสิได้คิดใหม่เนาะเพราะว่า
อืม
บ่แม่นว่าดูถูกเงินเราเนาะบ่แม่นว่าดูถูกเงินเดือนของตัวเองแต่ถ้าว่ามันบ่พอกินคือทุกมื้อนี่เจ็บป่วยเด้ไผสิเบิ่งสิแยงอะนะ
อืมๆ อือๆๆ ต้องเนาะ
เนาะทุกคนนี่ครูออกะ ขอบคุณเนาะขอบใจเด้อน้องแม่น
อืมเอฟ ซีเนาะ ขอบคุณ เอฟ ซี เนาะ
ขอบคุณเนาะ
ที่สนับสนุน ไมค์ อ่าไร้สายไมค์ ดี เจ ไอ เนาะนี่ ก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์ชิ้นแรกของครูอ้อที่ ได้การ support จาก เอฟ ซี เนาะ ถือว่าแพงแล้วเนาะ
ขอบ ขอบคุณขอบใจหลายๆเนาะผู้ใหญ่ใจบุญ
ครับผมขอบคุณ เอฟ ซีเพิ่นเด้อที่เมตตาครูอ้อเนาะ ถึงแม้ว่าเพิ่นจะผ่านร้อนผ่านหนาวเนาะก็ยังมีคนอยู่ให้กำลังใจเนาะ ว่า
คือสิ่งที่เอื้อย เฮ็ดให้เอื้อยแบบอยากให้น่ะคือแบบ
อืม
เขาบ่แม่นญาติเราแต่เขายัง support เราให้
อืมๆๆ
เห็นคุณค่า
ครับผม
เนาะ
ครับ
ท้ายนี้ครูออก็ขออวยพรเนาะผู้ใหญ่ใจบุญเนาะที่ support ครูออขอให้อ่าเจริญรุ่งเรืองสุขภาพแข็งแรง
ครับผม ครับ
เนาะ มีเงินมีทองแล้วกินเหลือใช้มีเหลือไว้เฮ็ดบุญต่อยอดแบบนี้เนาะตลอดไปสาธุเนาะ
อืมๆครับผม ครับ
อ่าขอบคุณเนาะน้องที่แนะนำที่ซื้อมาให้เอื้อย
ครับผมเนาะก็
สำหรับคลิปนี้เราต้องจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ
ครับเนาะ
ยาว
ก็ ขอบคุณหลายๆเนาะผู้ใหญ่ใจดีที่เมตตาเนาะถึงแม้ว่าบ่น้อยจะบ่ได้การ support อย่างที่ครูเพิ่นบ่น้อยก็ดีใจนะเพราะว่าครูเพิ่นก็ลำบากมา หลายพอสมควรเนาะแต่มื้อนี้เพิ่นได้รับสิ่งดีๆก็ถือว่าดีใจนำเพิ่นเนาะก็สำหรับคลิปนี้ครับทุกคนเนาะก็ มีความคิดเห็นจั่งใดก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนะบ่น้อยกับ Kru orlada ขอตัวลาไปก่อนครับสบายดี อ่าไป